พี่น้องผู้ร่วมอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรง สร้างพวกเรามา ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำหนดให้กับพวกเรา และให้เราเหล่านั้นเป็นบุคคลที่มีความนอบน้อม ยอมจำนน ต่อดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่บ่าวคนหนึ่งได้ละเมิด เมื่อใดก็ตามที่ ผู้ศรัทธานั้นได้กระทำในสิ่งที่เป็นความผิด สิ่งที่อัลลอฮ์เรียกร้อง สิ่งที่อัลลอฮ์บอกเตือน กับพวกเรานั่นคือการสารภาพในสิ่งที่เราได้กระทำลงไป ยอมรับ ว่าสิ่งนี้ฉัน ได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือหนึ่งในลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมทั้งหลาย ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ได้กระทำผิดได้กระทำบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรก็แล้วแต่ คุณลักษณะของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือคนนั้นจะต้องยอมรับว่าเขานั้น ได้กระทำบาปกับอัลลอฮ์ ว่าเขาคนนั้นไม่เคยมาละหมาดเลยในตลอดชีวิตของเขา ว่าเขาคนนั้น ได้กระทำชีริกต่ออัลลอฮ์ นี่เป็นหนึ่งในลักษณะที่ เราจะต้องมีความละอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะอาคารูนะอ์ตะรฟูบิซุนูบิฮิมคอละตูอามัลันศอลิฮะวะอาคารซัยยิอะฮ์อัซัลลอฮุอัยยะตูบะอะลัยฮิมอินนัลลอฮะ กอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮ์บอกว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่ง มีชนกลุ่มอื่นที่เขาเหล่านั้นได้สารภาพบาปของพวกเขา โดยที่พวกเขาเหล่านั้นได้ประกอบคุณงามความดีปะปนกับความชั่ว และหวังที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อภัยโทษให้แก่พวกเขา แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้น ผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเอ็นดูเมตตาเสมอ ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ ให้เรารู้เถิดว่า บรรดานบีต่างๆก่อนหน้าพวกเรา พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้รับสารจากอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเหล่านั้นบรรดานบีได้กระทำความผิด พวกเขาก็สารภาพบาปต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตั้งแต่ท่านนบีอาดัมกับท่านหญิงฮาวะ ในสำนวนที่ดุอาที่เรารู้กันว่ากอลาร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีน เมื่อทั้งสองพี่น้องครับ บอกว่าโอ้อัลลอฮ์พระเจ้าของเรา เราได้อาธรรมต่อตัวเราเอง หากแม้นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อภัยโทษให้กับเรา ไม่เมตตากับเราแล้ว แน่นอน เราก็จะเป็นคนอยู่ในกลุ่มคนของคนที่ขาดทุน นี่คือสำนวนดุอาที่เรามักได้ยินกันอยู่เป็นประจำคือดุอาของท่านนบีอาดัมกับท่านหญิงฮาวะ อันเนื่องมาจากการสารภาพบาป ของทั้งสอง ที่เขาเหล่านั้น ได้กระทำโดยกับการล่อลวงของชัยฏอน ท่านพี่น้องครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม เคยไปพลั้งมือทำให้ชาวบันิอิสราเอลเสียชีวิต ไม่มีเจตนาที่จะไปฆ่าเขา จนเป็นสาเหตุทำให้ท่านนบีมูซาต้องอพยพจากดินแดนมัดยันนะครับจากดินแดนที่ฟาโรห์คุ้มครองอยู่นั้นออกไปยังเมืองมัดยัน นะครับ และสุดท้ายท่านนบีมูซาก็บอกกับเราบอกว่ากอลร็อบบีอินนี ซอลัมตุนัฟซีฟักฟิรลีฆอฟรละฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม ดุอาขออภัยโทษของท่านนบีมูซา ที่เคยไปฆ่าชายคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเจตนา บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันเนี่ยได้อาธรรมต่อตัวเอง ฟักฟิรลีขอให้อัลลอฮ์นั้นได้อภัยโทษให้กับฉัน และอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้กับเขา ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ออกจากหมู่บ้าน ออกจากกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มีการเผยแพร่ศาสนาแต่ด้วยกับความดื้อดึงความโอหังการไม่เชื่อฟังท่านนบียูนุส ท่านนบียูนุสหนีออกจากหมู่บ้าน โดยที่ไม่ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งนบียูนุสก็คิดว่าการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบียูนุสถูกปลาวาฬกลืนเข้าไป อยู่ในนั้นเป็นเวลาสี่สิบวัน และดุอาที่เราได้ยินกันอยู่ก็คือดุอาของท่านนบียูนุสที่บอกว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะ ซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัลซอลิมีน เป็นดุอาสารภาพความผิด ของท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มหาบริสุทธิ์มีแด่อัลลอฮ์แท้จริงแล้วฉันนั้นเป็นคนหนึ่งในบรรดาผู้ที่อาธรรมทั้งหลาย กษัตริย์บินกีส ท่านนบีสุไลมานเชื้อเชิญให้มายัง อาณาจักรของท่านนบีสุไลมานในขณะนั้นราชินีบินกีสในเมืองซาบะ ในประเทศเยเมน กราบไหว้บูชาดวงอาทิตย์ แต่พอนางได้เห็นความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มอบให้กับท่านนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม นางก็บอกกับท่านนบีสุไลมานบอกว่ากอลัตร็อบบิอินนีซอลัมตุนัฟซี วะอัสลัมตุมะอะสุไลมานลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ราชินีบินกีสยอมรับว่าตัวเองนั้นได้อาธรรมต่อตัวเอง จากการกราบไหว้สิ่งที่เป็นดวงอาทิตย์ ยอมรับสารภาพแล้วก็ว่าอัสลัมตุและยอมรับยอมจำนนต่อท่านนบีสุไลมานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก ท่านพี่น้องครับเรื่องราวที่ผมยกมาให้นั้น นี่คือบรรดานบีบรรดาคนที่ยิ่งใหญ่คนที่เขามีอำนาจมากมายแต่เมื่อเขาทำผิด เขาสารภาพในสิ่งที่เขาทำ เขายอมรับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งพี่น้องครับ ตราบใดก็ตามที่เราทำผิดพี่น้องครับ เราต้องยอมรับ และก็สารภาพบาปนั้นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าในวันกิยามะห์ในวันที่เรานั้นจะไปเห็นบัญชีของเราเห็นบันทึกของเราเป็นวันที่การสารภาพบาปของเรานั้นจะไร้ประโยชน์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกลักษณะของมนุษย์ในซูเราะห์อัลมุลก์บอกว่า ฟะตะรฟูบิซัมบิฮิมฟะซุฮกัลลิอัศฮาบิสซะอีด พวกเขาเหล่านั้นยอมสารภาพในความผิดของพวกเขา แต่มันห่างไกลเสียเหลือเกินแล้วสำหรับชาวนรก นี่คือลักษณะของมนุษย์พี่น้องครับ คนที่ปฏิเสธคนที่ไม่เชื่อ เขาจะยังปฏิเสธจนถึงวันกิยามะฮ์จนกว่าเขาจะได้เห็นบันทึกจนกว่าเขาจะได้เห็นบทลงโทษ เหมือนกันแหละครับพี่น้อง ถ้าเราทำผิดเนี่ยแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ย เราก็ไม่ยอมรับ เราจะทำอะไรมาก็แล้วแต่ใครจะกล่าวอ้างว่าคนนั้นทำอย่างไรมา เราก็จะไม่ยอมรับในสิ่งที่เราทำ นี่คือลักษณะของมนุษย์ จะยอมรับก็ต่อเมื่อ มีบันทึกมามีหลักฐานมามีพยานมา มีคนรู้เห็น ในวันกิยามะฮ์ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ เขาเหล่านั้นจะไม่ยอมรับความผิดของพวกเขาจนกว่าเขาจะได้เห็นบทลงโทษ พี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่ง ในวันกิยามะห์ หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์ ได้กล่าวว่ายุดนิลลาฮุลอับดยอมัลกิยามะห์ ในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำบ่าวคนหนึ่งเข้ามาใกล้พระองค์ อัลลอฮ์จะนำบ่าวคนหนึ่งเข้ามาใกล้พระองค์ และอัลลอฮ์ก็จะปิดม่านกั้นทั้งหมดไม่ให้ใครเห็น นอกจากเขากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และอัลลอฮ์ก็หยิบยื่นบันทึกให้กับเขา และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ดำรัสกับผู้ชายคนนี้บอกว่าอิกเราะยับนะอาดัม กิตาบะกะ โอ้ลูกหลานของอาดัม เจ้าจงอ่านบันทึกของเจ้า จงอ่านสมุดบันทึกของเจ้า บัญชีของเจ้า ฟยมุรุบิลฮัสนะ ฟยบยัดดุวะจุฮุวะยสุรุบิฮากัลบะ พอเขาอ่านไปพี่น้องครับอ่านสมุดบันทึกความดีความชั่วของเขาเนี่ยพอเขาอ่านบรรทัดที่เป็นความดีเนี่ย เขาก็มีความสุขหัวใจอิ่มเอิบ มีความสุขมากใบหน้าของเขาสีขาวผ่องใสมีรัศมี และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ถามเขาว่า ตะริฟุยาอับดี เจ้ารู้ไหมโอ้บ่าวของฉัน ไอ้ที่เจ้าอ่านเมื่อกี้ รู้ไหม เขาก็บอกว่านะอามยาร็อบบิอาริฟฉันรู้ สิ่งที่เป็นความดีเนี่ยที่ฉันได้ทำอะไรไว้บ้างเนี่ยฉันรู้หมดเลย และอัลลอฮ์ก็เลยบอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่า สิ่งที่เป็นความดีนั้นอัลลอฮ์ได้เก็บมันรักษาเอาไว้และได้มีการจดบันทึกเอาไว้ และทำให้ผู้ชายคนนี้ได้สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาพี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็บอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่าอิรฟะเราะซัก เงยศีรษะขึ้น วะอุดฟีกิตาบิกะ ให้กลับไปที่สมุดบันทึกของเจ้า ให้กลับไปที่บัญชีของเจ้า ฟะยะมุรุบิสซัยยิอะห์ฟะยัสวัดดุวะจุฮุวะยะจลุมินฮากัลบุ พอเขาอ่านบันทึกที่เป็น บรรทัดที่เป็นความชั่วพี่น้องครับ เมื่อกี้ผ่านความดีมามากมายปรากฏว่าในบรรทัดนั้นในหน้านั้นเนี่ย มีความชั่วของเขาอยู่ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำ หัวใจของเขาตื่นตระหนกมีความกลัวมาก และอัลเลาะห์ก็ถามอีกว่ายับนาอาดัม อะตะริฟุยาอับดี เจ้ารู้ไหม ไอ้ที่เจ้าอ่านไปเมื่อกี้รู้ไหมคืออะไร ก็บอกว่ารู้ครับ นะอัมอาริฟฉันรู้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในวันกิยามะฮ์ ความดีและความชั่วของเราทุกคนนั้น จะถูกอ่านทีละบรรทัดทีละบรรทัดทีละช็อตทีละเม็ดทุกอย่าง เหมือนกับผู้ชายคนนี้ เวลาผ่านความดีจะมีความสุขเวลาผ่านความชั่วจะมีความกลัว พี่น้องลองนึกสภาพเวลาเราทำผิด เวลาไปขึ้นศาลเวลาเราโดนจับข้อหาอะไรเนี่ยเวลาเขามาเสนอเราเขามา เฉลยความผิดให้กับเราพี่น้องครับ เรามีแต่ความทุกข์ ฉะนั้น ในวันเกียรติมันยิ่งกว่านี้อีกหลายเท่า เสร็จแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับผู้ชายคนนี้บอกว่า อินนีกัดกอฟัรตุฮาลัก ไอความชั่วที่เจ้าอ่านเมื่อกี้ อัลลอฮ์ได้อภัยโทษทั้งหมด นะครับ ความความชั่วที่เขาเคยทำเอาไว้ในสมุดบันทึกเนี่ย ให้กลับไปดูใหม่ ปรากฏว่าความชั่วทั้งหมดที่เขาอ่านไปเมื่อกี้นั้นอัลลอฮ์เปลี่ยนจากความชั่วให้เป็นความดีทั้งหมด และอัลลอฮ์ก็จะเก็บรักษาความดีเอาไว้ วะซัยยะตุนทุกฟัด ทุกอย่างที่เป็นความชั่ว ถูกอภัยโทษทั้งหมด และเขาก็ได้สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่มีใครเห็นเลยจากสิ่งที่ถูกสร้างในวันนั้นเว้นแต่ในสภาพที่เขาสุญูด อัลลอฮ์ปิดม่านกั้นทั้งหมดในวันนั้น ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ ปรากฏว่าคนที่อยู่ด้านนอกนั้น เห็นเขาในสภาพที่เขาสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งว่า สิ่งที่ถูกสร้างในวันกิยามะฮ์ทั้งหมดเนี่ยเห็นในสภาพที่เขากำลังสุญูดเขาก็บอกว่า ทูบาลิฮาซัลอับดิลัมยะซิลลาห์ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกกล่าวสรรเสริญ ว่าเป็นบุคคลที่เขาเหล่านั้น เป็นคนที่มีความดีเสียมากมายเหลือเกินเขาไม่เคยทำความผิดเลยนี่คือบุคคลที่เขาเห็นภายนอกในขณะที่เขากำลังสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับโดยที่เขาไม่รู้ว่าบทสนทนาระหว่างเขากับอัลลอฮฺนั่นคืออะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลฟุรกอนบอกอิลลามันตาบะวะอามะนะ วะอามิละซอลิฮา ฟะอุลาอิกะยุบัดดิลุลลอฮุซัยยิอาติฮิมฮะซะนาต วะกานัลลอฮุกอฟูรัรเราะฮีมา เว้นแต่คนที่กลับเนื้อกลับตัวพี่น้องครับศรัทธาประกอบคุณงามความดีเขาเหล่านั้นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนความชั่วของเขาให้เป็นความดี และอัลลอฮฺตะอาลานั้นผู้ทรงอภัยโทษ และผู้ผู้ทรงเมตตาเสมอ ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับ นี่คือหนึ่งในรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงคนที่เขายอมรับและสารภาพบาปของพวกเขา เรามาดูในสังคมปัจจุบันพี่น้องครับ สิ่งใดที่เป็นความดีเนี่ย เราเปิดอกรับเต็มที่คนนั้นกล่าวชมเชยทำความดีเอาไว้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับคนในหมู่บ้าน เรามีความสุข แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาประจานความชั่วเราพี่น้องครับ เราก็จะ สู้หน้าเขาไม่ได้เราจะมีความอับอายในวันเกียรติพี่น้องครับมันยิ่งกว่านี้อีกหลายเท่า เวลาเราอ่านความดีของเราพี่น้องครับเวลาเราพบบรรทัดที่เป็นความชั่วของเรา ฉะนั้น หะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ให้เราได้รับทราบว่าทุกความดี และทุกความชั่ว เราจะต้องได้อ่านมัน จากปากของเรา และมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ และการยอมรับการสารภาพสิ่งที่เป็นบาปนั้น มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนจากความชั่ว เป็นความดีให้กับเรา ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาและอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลอับ อิซาอัตรฟะบิซัมบิซุมมะตาบะตาบัลลอฮุอะลัยฮิ แท้จริงแล้วบ่าวนั้น เวลาเขาสารภาพบาปของเขาเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลานั้น จะอภัยโทษให้กับเขา ฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่ เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่เราได้ล่วงละเมิดในสิ่งที่เป็นบัญญัติของอัลลอฮฺละทิ้ง ในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ก็แล้วแต่ ให้เราสำนึกตนว่าสิ่งเหล่านี้ ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเหล่านั้นได้รอดพ้นจากความทุกข์ยากในวันกิยามะฮ์คือการยอมรับการสารภาพบาปก่อนที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลิมนีดุอาอะดอูบิฮิฟีศอลาตีนบี ช่วยสอนดุอา ให้ฉันสักบทหนึ่ง แล้วฉันจะนำมันไปอ่านในละหมาดนบีก็เลยสอนให้แก่ท่านอบูบักรบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีซอลัมตุนัฟซีซุลมันกะซีรอ ลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตะฟักฟิรลีมักฟิเราะตันมินอินดิกะวัรฮัมนีอินนะกะอันตัลกอฟูรุรเราะฮีมอบูบักร ขอดุอาจากท่านนบีนบีก็เลยบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงแล้วฉันนั้นได้อาธรรมอย่างมากมาย ไม่มีใครที่จะอภัยบาปนั้นเว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อภัยโทษ จากการอภัยโทษของพระองค์และได้เมตตาแก่ฉันแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ผู้ทรงอภัยโทษและผู้ทรงเมตตาเสมอฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเหล่านั้นได้มีชีวิตที่มีความบารอกัตและมีความดีให้เราตระหนักว่า ประตูแห่งการสารภาพบาปนั้นถูกเปิดให้กับเราอยู่ตลอดเวลา เราอย่ามองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นเรื่องเล็ก แต่ให้เรามองว่าสิ่งที่เราฝ่าฝืนนั้นเป็นเรื่องใหญ่ สิ่งใดก็ตามเราอาจจะคิดว่า มันเป็นเรื่องเล็ก บาปเล็ก ไม่ถึงกับตกศาสนา ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าบุคคลใดก็ตามที่คิดแบบนี้คือบุคคลที่ดื้อรั้น เพราะเขาคิดว่าถ้าเขาทำไปแล้วเดี๋ยวค่อยตอบัตทำไปแล้วเดี๋ยวค่อยตอบัต จนกระทั่งว่าความตายได้มาเยือนเขา และเขาไม่มีโอกาสได้ตอบัตตัวเลย ฉะนั้นเราอย่ามองว่าสิ่งที่เราทำบาปนั้นเป็นเรื่องเล็กแต่ให้มองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา